ญาติพี่น้องทั้งหลายที่มาร่วมทำบุญด้วยกันทำกฐินวันนี้ให้ร่ำให้รวย ไม่ให้เจ็บไม่ให้จนให้รวยร่ำรวยขึ้นขึ้นทุกท่านที่โอนตังมาร่วมทำบุญด้วยกันนี้กฐินวันนี้ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนนะคะ
จ้า
สาธุ
พี่พรเพิ่นอวยพรให้ทุกคนเด้อจ้าต้นกฐินเฮาดกคักเด้นี่
ดกมากเลยค่ะ
ดกดกคักอันนี้อันแม่นาแม่งานใหญ่เด้อจ้านี่แม่งานใหญ่ต้นกฐินเฮาดกคักจ้า
ให้คนที่มาร่วมงานญาติพี่น้องเรานี่แหละ
จ้า
ที่ต่างประเทศทุกท่านนะคะ
จ้า
ทุกคน
โอเค เฮ็ดต้นกฐินจ้า
กฐินค่ะวันที่ 6 นะคะ
วันที่ 6
พฤษภาคม
คุณน่ะ
พฤศจิกายน 6 2565 ค่ะ
จ้า
คือกฐินบ้านเรานะคะเนี่ยได้บุญทุกคนที่มาร่วมทำบุญให้ร่ำให้รวยไม่เจ็บไม่จนนะคะ
สาธุ สาธุบุญต้น
วัด
วัด
เพชร
วัดเพิ่นเพชร
พุทธมณฑลสาย 4
จ้า
สาย 4 สาย 5 นะคะ
นี่จ้าต้นกฐินเฮาส่วนรองเท้าอยู่ข้างในแวบๆจ้าผุนรองเท้ากองไว้แล้วจ้าเดี๋ยวเรื่องอาหารการกินกะสิอีกจ้าเดี๋ยวมื้ออื่นกะสิถ่ายให้มึงเนาะจ้ากับวันอาทิตย์แล้วกะสิแห่เฮิบเฮ็ดจังไดก็ยายเฮิบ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 บุญนะ <laughs> ทุกคนนะจ้าเด้อ
ทุกคนเลยค่ะที่ร่วมทำบุญด้วยกันวันเนี้ย
นั่นมีความสุขทุกคน
ร่ำร่ำรวยๆครอบครัวอยู่กิน
นี่เจ้าภาพใหญ่เด้อนี่เจ้าภาพใหญ่เด้อนี่
มีเจ้าภาพทางนู้นเหมือนกันนะคะ
เออร่วมน้ำกันจากต้นกฐินเฮาดกคักจ้า
พุ่นสองต้นค่ะ วัดเพลินนะคะ
วัดเพลินเพชร
ไอ้กฐินสามัคคีวัดเพลินเพชรค่ะ วันอาทิตย์ที่ 6 พฤศจิกายน 2565 นะคะ เวลา 17 นาฬิกาหรือเท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็นตามนี้แหละค่ะ
ม่วนแห้งมื้อนี้เสียบเดี๋ยวอันสิไลฟ์สดขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่ว่ามาร่วมอนุโมทนาบุญน้ำทุกคนเด้อจ้า ให้อยู่ดีมีแห้งให้มีความสุขหลาย ๆ เด้อ ขอบคุณทุกคนจ้า สวัสดีจ้า สาธุ สาธุ สาธุ